โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง
กลัวครับ
กลัวครับ
กลัวครับ พ่อผมเพิ่งเสียไปสองปีด้วยโรคมะเร็งครับ
กลัวค่ะ ดูแลตัวเองดีก็มีสิทธิ์เป็นได้
รับผิดชอบมาก โรคก็ตามมามาก
ไทยประกันชีวิตไม่มีโรคมีคืนหยิบโทรศัพท์เลยครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง สอง คุ้มครองครบทั้ง สิบ โรคร้ายแรง ในกลุ่มโรคมะเร็งทุกชนิด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง
ทำตัวเดียวคุ้มครองถึงสิบโรคเลยเหรอคะ
คุ้มค่ะ
มีประกันตัวนี้ไม่กลัวโรคแล้วครับ
ทำประกันอันนี้อันเดียวจบเลยครับ
ไทยประกันชีวิตไม่มีโรคมีคืน พบโรคร้ายปั๊บรับสูงสุดทันทีหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทเลยครับ
หนึ่งล้านบาทนี่เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้เลยนะครับ
คนทำงานปีนึงยังไม่ได้เลยนะครับ
ให้มากกว่าสวัสดิการออฟฟิศอีกนะคะเนี่ย
หากไม่เป็นโรคร้ายคืนเต็มๆเบี้ยปีสุดท้ายยกหูเลยครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง สอง
โชคดีไม่มีโรคแล้วยังโชคดีได้เงินคืนอีก
คุ้มที่สุดเลยครับ
ไม่เห็นเสียอะไรเลยครับมีแต่ได้กับได้
ไทยประกันชีวิตไม่มีโรคมีคืนรีบโทรเลยครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง สอง เริ่มต้นเพียงวันละแปดบาทคงที่ตลอดสัญญาสมัครได้ตั้งแต่ สิบหกถึงหกสิบ ปีไม่ต้องตรวจสุขภาพ
ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยเหรอครับ
วันละแปดบาทเองเหรอคะ
ถูกมากค่ะแปดบาทนี่เข้าค่ารถเมล์เองนะคะ
ถ้าเจอโรคก็ได้เงินถ้าไม่มีโรคก็ได้เงินคืน
สุดยอดครับ
ทำเลยครับ
ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ
คิดมากเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
สู้ค่ารักษาได้ไม่สูญเงินเปล่าไทยประกันชีวิตไม่มีโรคมีคืนทุกคำตอบของการประกันชีวิตโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง สอง หรือติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต